เฮ้เฮ้เฮ้ Thailand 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 ก่อนที่จะไปสรุปเหรียญรางวัลกันเราก็มายินดีกับทางวิวกุลวุฒิวิทิสารนิดนึงนะครับผม ซึ่งตอนนี้คือวิวเข้าชิงชนะเลิศแบดมินตันชายเดี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือตอนนี้คือการันตีเหรียญเงินเรียบร้อยแล้ว ต้องบอกว่าทางวิวนี่ก็จะไปเข้าชิงเจอกับทางกระดูกชิ้นโตเลยนะ เป็นทางวิกเตอร์แอ็กเซลเซนครับเป็นมือ 2 ของโลกชาวเดนมาร์กซึ่งคู่นี้ก็จะแข่งกันวันนี้เนี่ยแหละครับผม 5 สิงหาคมครับ เวลา 2 ทุ่ม 40 นาทีตามเวลาประเทศไทย ก็ช่องถ่ายทอดสดเป็น PPTV นะครับผม หรือถ้าอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นทาง AIS Play นะครับ แล้วก็มาสรุปเหรียญรางวัลโอลิมปิกกันต่อครับผม 2024 ที่ปารีสฝรั่งเศสครับ ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 67 อัปเดตล่าสุดเวลา 6:12 นาทีครับตามเวลาประเทศไทย แล้วก็อ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ olympic.com เช่นเดิม เจ้าเหรียญทองในวันนี้ก็เปลี่ยนมือเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อันดับ 1 ตอนนี้มาเป็นสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เป็นประเทศจีนนะทำไป 19 เหรียญทอง 26 เหรียญเงิน 26 เหรียญทองแดง อันดับ 2 เป็นจีน 19 เหรียญทอง 15 เหรียญเงิน 11 เหรียญทองแดง อันดับ 3 เจ้าภาพฝรั่งเศส 12 เหรียญทอง 14 เหรียญเงิน 18 เหรียญทองแดง อันดับ 4 ออสเตรเลีย 12 เหรียญทอง 11 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง อันดับ 5 สหราชอาณาจักร 10 เหรียญทอง 12 เหรียญเงิน 15 เหรียญทองแดง อันดับ 6 เกาหลีใต้ 10 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 7 เหรียญทองแดง อันดับ 7 ญี่ปุ่น 9 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 10 เหรียญทองแดง อันดับ 8 อิตาลี 7 เหรียญทอง 10 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง อันดับ 9 เนเธอร์แลนด์ 6 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง อันดับ 10 เยอรมัน 5 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับ 11 แคนาดา 5 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง อันดับ 12 ฮังการี 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับ 13 โรมาเนีย 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับ 14 ไอร์แลนด์ 3 เหรียญทอง 3 เหรียญทองแดง อันดับ 15 นิวซีแลนด์ 2 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับ 16 สวีเดน 2 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับ 17 ยูเครน 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง อันดับ 18 โครเอเชีย 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับ 19 เบลเยียม 2 เหรียญทอง 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 20 ฮ่องกง 2 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง จากอันดับที่ 20 มาอันดับที่ 21 มี 3 ประเทศ 1 อาเซอร์ไบจัน 2 เหรียญทอง อันดับที่ 21 ประเทศที่ 2 เป็นฟิลิปปินส์ตอนนี้ 2 เหรียญทองแล้ว แล้วก็มาจากคนเดียว เป็นทางคาร์ลอส เอเดรียน ยูโรครับ ได้เหรียญจาก floor exercise ชาย แล้วก็ม้ากระโดดชายนะครับผม 2 เหรียญทองคนเดียว แล้วก็ต่ออันดับที่ 21 ประเทศที่ 3 เป็นเซอร์เบีย 2 เหรียญทอง จากอันดับที่ 21 มาอันดับที่ 24 เป็นบราซิล 1 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง ต่อเลยอันดับที่ 25 เป็นอิสราเอล 1 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 26 สเปน 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง อันดับที่ 27 จอร์เจีย 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 28 สวิตเซอร์แลนด์ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง จากอันดับที่ 28 มาอันดับที่ 29 มี 2 ประเทศ 1 คาซัคสถาน 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 29 ประเทศที่ 2 เซาท์แอฟริกา 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง จากอันดับที่ 19 มาอันดับที่ 31 มี 2 ประเทศ 1 ไชนีสไทเปหรือไต้หวัน 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 31 ประเทศที่ 2 เป็นอุซเบกิสถาน 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง และจากอันดับที่ 31 มาอันดับที่ 33 มี 2 ประเทศเช่นกัน 1 เช็กเกีย 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 33 ประเทศที่ 2 เป็นกัวเตมาลา 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง จากอันดับที่ 33 มาอันดับที่ 35 มี 9 ประเทศ 1 แอลจีเรียมาใหม่มา 1 เหรียญทองเลย อันดับที่ 35 ประเทศที่ 2 เป็นอาร์เจนตินา 1 เหรียญทอง อันดับที่ 35 ประเทศที่ 3 เป็นชิลีเข้ามาใหม่เช่นกันได้ 1 เหรียญทอง อันดับที่ 35 ประเทศที่ 4 โดมินิคา 1 เหรียญทอง อันดับที่ 35 ประเทศที่ 5 เป็นเอกวาดอร์ 1 เหรียญทอง อันดับที่ 35 ประเทศที่ 6 เป็นเซนต์ลูเซีย 1 เหรียญทอง อันดับที่ 35 ประเทศที่ 7 เป็นนอร์เวย์ 1 เหรียญทอง อันดับที่ 35 ประเทศที่ 8 เป็นสโลเวเนีย 1 เหรียญทอง อันดับที่ 35 ประเทศที่ 9 เป็นอูกันดา 1 เหรียญทอง และจากอันดับที่ 35 มาอันดับที่ 44 มี 3 ประเทศ 1 จาไมกา 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 44 ประเทศที่ 2 เป็นเม็กซิโก 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 44 ประเทศที่ 3 เป็นเกาหลีเหนือ 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง จากอันดับที่ 44 แล้วก็มาต่ออันดับที่ 47 ครับ เป็นประเทศกรีซ 1 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง อันดับที่ 48 เป็นโปแลนด์ 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง จากอันดับที่ 48 มาอันดับที่ 49 มี 2 ประเทศ 1 โคโซโว 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 49 ประเทศที่ 2 เป็นตุรกีหรือตุรกี 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง และจากอันดับที่ 49 กระโดดมาอันดับที่ 51 มี 6 ประเทศ 1 อัลเมเนียเข้ามาใหม่ได้ 1 เหรียญเงิน อันดับที่ 51 ประเทศที่ 2 เป็นเดนมาร์ก 1 เหรียญเงิน อันดับที่ 51 ประเทศที่ 3 เป็นเอธิโอเปีย 1 เหรียญเงิน อันดับที่ 51 ประเทศที่ 4 เป็นฟิจิ 1 เหรียญเงิน อันดับที่ 51 ประเทศที่ 5 เป็นมองโกเลีย 1 เหรียญเงิน อันดับที่ 51 ประเทศที่ 6 เป็นตูนิเซีย 1 เหรียญเงิน และจากอันดับที่ 51 ก็กระโดดมาอันดับที่ 57 มี 2 ประเทศ 1 อินเดีย 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 57 ประเทศที่ 2 เป็นทาจิกิสถาน 3 เหรียญทองแดง จากอันดับที่ 57 กระโดดมาอันดับที่ 59 มี 2 ประเทศเช่นกัน 1 โดมินิกันรีพับลิกเข้ามาใหม่ 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 59 ประเทศที่ 2 เป็นมอลโดวา 2 เหรียญทองแดง จากอันดับที่ 59 กระโดดมาอันดับที่ 61 มี 10 ประเทศเลยทีเดียว 1 ออสเตรีย 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 61 ประเทศที่ 2 เป็นประเทศกาบูเวดีหรือเคปเวดี เข้ามาใหม่ 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 61 ประเทศที่ 3 เป็นคิวบา 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 61 ประเทศที่ 4 อียิปต์ 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 61 ประเทศที่ 5 เป็นเกรนาดา 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 61 ประเทศที่ 6 เป็นอินโดนีเซีย 1 เหรียญทองแดง ได้มาจากแบดมินตันหญิงเดี่ยว เกรโกเรีย มาริสกา ตุนจุง มือ 8 ของโลก ที่ชนะน้องเมย์มา อันดับที่ 61 ประเทศที่ 7 เป็นลิทัวเนีย 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 61 ประเทศที่ 8 เป็นมาเลเซียชาติจากอาเซียนเหมือนกัน แล้วก็เข้ามาใหม่ 1 เหรียญทองแดง จากแบดมินตันชายคู่ แล้วก็มาอันดับที่ 61 ประเทศที่ 9 เป็นโปรตุเกส 1 เหรียญทองแดง แล้วก็อันดับที่ 61 ประเทศที่ 10 เป็นสโลวาเกีย 1 เหรียญทองแดง ส่วนประเทศไทยยังไม่มีข้อมูลในตารางเหรียญแต่ว่าตุน 2 เหรียญแล้วเป็น 1 เหรียญทองแดง จากจันแจ่มมวยสากลสมัครเล่นหญิง และแบดมินตันชายเดี่ยววิวกุลวุฒิตุน 1 เหรียญเงิน แล้ววันนี้ชิงเหรียญทอง 2 ทุ่ม 40 ดู BBTV หรือ AIS Play ก็ได้นะจ๊ะ